สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเสียงจากอวกาศ Podcast รายการที่จะพาคุณออกนอกโลกไปยังห้วงความคิดในอวกาศสักพักนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะ คือดวงจันทร์ไททันใช่ค่ะ ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์จากข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่เรามีเนี่ยลองมาดูกันว่าการใช้ชีวิตบนนั้นจะเป็นยังไงได้บ้าง
ครับ ไททันนี่เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากจริงๆนะครับ มันมีบางอย่างคล้ายโลกเรามาก แบบว่ามีของเหลวบนพื้นผิว มีบรรยากาศหนาแน่น
แต่ก็ต่างกันสุดขั้วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต่างกันเยอะเลยทั้งอุณหภูมิ ทั้งองค์ประกอบ คือท้าทายมากแต่ก็น่าค้นหาสุดๆครับ
น่าตื่นเต้นจริง ๆ ค่ะ งั้นเริ่มจากสภาพแวดล้อมที่เรียกว่าสุดขั้วเลยดีกว่า ข้อมูลบอกว่าอุณหภูมิเฉลี่ยติดลบเยอะมาก ลบ179.5 องศาเซลเซียส
ครับ หนาวมาก หนาวจนน้ำนี่แข็งเป็นหินเลย ไม่ใช่น้ำแข็งแบบที่เราคุ้นเคย
โห แล้วบรรยากาศล่ะคะ เห็นว่าหนาแน่นกว่าโลกอีกแต่เป็นพิษ
ใช่ครับ หนาแน่นกว่าโลกเราประมาณ 1.45 เท่าเลย แต่หายใจไม่ได้นะครับ เพราะส่วนใหญ่เป็นไนโตรเจนเกือบ 98%เลย แล้วก็มีมีเทนอีกนิดหน่อย
แปลว่าถ้าไปนี่คือต้องอยู่ในชุดอวกาศตลอดเวลา หรือไม่ก็อาคารพิเศษเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ต้องมีระบบช่วยชีวิตเต็มรูปแบบเลย แต่ว่าไอ้ความหนาแน่นของบรรยากาศเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่นะครับ
อ้าวเหรอคะ ข้อดีคืออะไรคะ
คือมันกรองแสงอาทิตย์ได้ดีมากๆเลยครับทำให้พื้นผิวได้รับแสงน้อยมาก แค่ประมาณ 0.1%เทียบกับโลก
โอ้โห น้อยมาก ๆ เลยนะคะ งั้นก็คงมืด ๆ หน่อย
ครับ ค่อนข้างมืดสลัว ต้องใช้แสงประดิษฐ์ช่วย แต่ข้อดีสำคัญเลยคือ บรรยากาศหนาๆเนี่ยมันช่วยกันรังสีจากอวกาศได้ดีมากเลยครับ ดีกว่าดวงจันทร์หรือดาวอังคารเยอะ
อ๋อ เป็นเกราะป้องกันรังสีได้นี่เอง ถึงจะมืดแต่ก็ปลอดภัยขึ้นหน่อยนะคะ แล้วเรื่องพื้นผิวล่ะคะที่น่าสนใจมากๆ คือมีของเหลวเหมือนโลก แต่ไม่ใช่ทะเลน้ำ อันนี้คือยังไงคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดเด่นที่สุดของไททันเลย คือเป็นที่เดียวในระบบสุริยะนอกจากโลกที่เราเจอของเหลวบนพื้นผิวแบบชัดเจน แต่ว่าไม่ใช่น้ำนะครับ มันคือมีเทนเหลวกับอีเทนเหลวกลายเป็นทะเลสาบเป็นแม่น้ำเลย
ทะเลสาบมีเทนใหญ่ขนาดไหนคะ
ก็มีใหญ่ ๆ อย่างคราเกนแมเรเนี่ยพอๆกับทะเลสาบซูพิเรียเลยนะครับ หรือลิเจียเรเรก็อาจจะลึกถึง 200 เมตรได้เลย
โห ลึกเหมือนกันนะคะเนี่ย นอกจากทะเลสาบมีอะไรอีกคะ
ก็มีพวกเนินทรายครับ แต่ไม่ใช่ทรายแบบโลกเรานะ เป็นอนุภาคสารอินทรีย์แข็ง ๆ ที่ลมพัดมารวมกัน
สารอินทรีย์
ครับ แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าภูเขาไฟน้ำแข็ง หรือ cryovolcanoes ด้วยครับ
ภูเขาไฟน้ำแข็ง ฟังดูแปลกจังเลยค่ะ มันคืออะไรคะ
คือแทนที่จะพ่นหินหลอมเหลวร้อนๆ แบบภูเขาไฟโลกเรา มันกลับพ่นพวกสารที่ระเหยง่ายอย่างน้ำแอมโมเนียหรือมีเทนออกมาจากข้างใต้ครับ
อ๋อ อ ค่ะ ถ้ามีจริงก็แสดงว่าข้างในไททันอาจจะยังมีความร้อนอยู่
ใช่ครับ อาจจะบ่งชี้ว่ามีกิจกรรมทางธรณีวิทยาบางอย่าง ซึ่งก็น่าสนใจมากๆครับ อาจจะเกี่ยวกับแหล่งน้ำใต้พื้นผิวด้วย
โห โลกอะไรจะแปลกขนาดนี้ ทั้งทะเลสาบมีเทน เนินทรายอินทรีย์ภูเขาไฟน้ำแข็ง แล้วทรัพยากรพวกมีเทน อีเทนเหลวๆ นี่ เอามาใช้ประโยชน์ได้ไหมคะ หรือมีแต่อันตราย
เป็นคำถามที่ดีครับ คือพวกไฮโดรคาร์บอนพวกนี้มีศักยภาพเป็นแหล่งพลังงานได้เลยนะครับในอนาคต ใช้เป็นเชื้อเพลิง หรือวัตถุดิบเคมีได้
แต่ก็คงอันตรายน่าดู
แน่นอนครับต้องระวังมากๆ เพราะมันไวไฟมาก แล้วก็เป็นพิษกับสิ่งมีชีวิตแบบเราด้วย แต่อีกเรื่องที่น่าสนใจสุดๆ เลยคือ แรงโน้มถ่วงครับ
แรงโน้มถ่วงเป็นยังไงคะ
มันน้อยมากครับ แค่ประมาณ1ใน 7ของโลกเอง
น้อยขนาดนั้นเลย
ครับ ซึ่งมันอาจจะทำให้เราเคลื่อนไหวง่ายขึ้นเยอะเลย มีคนคำนวณว่าในบรรยากาศหนาๆกับแรงโน้มถ่วงน้อยๆ แบบนั้นเนี่ย มนุษย์อาจจะกางแขนติดปีกแล้วบินร่อนได้เลยนะครับ
บินได้ จริงเหรอคะเนี่ย สุดยอดไปเลยเหมือนในนิยายเลยค่ะ แต่แรงโน้มถ่วงน้อยๆ แบบนั้นนานๆ มันจะมีผลเสียกับร่างกายไหมคะ แบบกล้ามเนื้อกระดูกอะไรพวกนี้
แน่นอนครับ อันนั้นคือความท้าทายเรื่องสุขภาพเลย การอยู่ในที่ที่แรงโน้มถ่วงต่ำนานๆ มันกระทบกระดูกกล้ามเนื้อแน่ ๆ ครับ เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาหาวิธีรับมือ ถ้าคิดจะไปอยู่จริงจัง
ก็คงต้องใช้เทคโนโลยีเยอะมากเลยนะคะ ทั้งสร้างที่อยู่ให้อบอุ่น ผลิตออกซิเจน มีแสงสว่าง ไหนจะป้องกันอันตรายอื่น ๆ อีก
ใช่ครับ ท้าทายมาก แต่ไททันก็ยังน่าสนใจอยู่ดีสำหรับการสำรวจ หรืออาจจะไปตั้งถิ่นฐานในอนาคตไกลๆนู่นเลย
เพราะอะไรคะ
ก็เพราะมีทรัพยากรในตัวเองไงครับ พวกไฮโดรคาร์บอน แล้วก็มีบรรยากาศช่วยกันรังสีได้ดี และที่สำคัญมากๆ คือ มันเหมือนห้องทดลองธรรมชาติชั้นดีเลยครับ
ห้องทดลอง ทดลองอะไรคะ
ทดลองเรื่องเคมีก่อนกำเนิดชีวิตครับ คือบนไททันเนี่ยมีสารอินทรีย์ซับซ้อนเยอะแยะเลย เกิดในบรรยากาศแล้วก็ตกลงมา การศึกษาว่าสารพวกนี้ทำปฏิกิริยากันยังไงในสภาพที่ไม่มีน้ำเหลวบนพื้นผิว อาจจะให้คำตอบเรื่องการเกิดชีวิตในที่อื่นๆได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ น่าสนใจมาก ๆ เลย
ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเป้าหมายหลักของภารกิจ Dragonfly ของ NASA ด้วย ที่จะส่งยานคล้ายๆโดรนไปสำรวจหลาย ๆ จุดบนไททัน คาดว่าจะไปถึงประมาณปี 2034 นู่นเลยครับ แถมยังมีข้อมูลชี้ว่าลึกลงไปใต้เปลือกน้ำแข็งอาจจะมีมหาสมุทรน้ำเค็มอยู่ด้วยนะครับ
มีน้ำด้วยเหรอคะใต้พื้นผิว
อาจจะเป็นไปได้ครับ ซึ่งยิ่งทำให้น่าสนใจเข้าไปใหญ่
ฟังดูแล้วไททันนี่ มีหลายมุมเลยนะคะ ด้านหนึ่งก็คือโลกที่หนาวเย็น มืดมิด เป็นพิษ ทะเลสาบแปลกๆ แรงโน้มถ่วงก็น้อย
ครับ แต่อีกด้านก็มีทรัพยากรพลังงาน มีเกราะบรรยากาศ แล้วก็เป็นกุญแจสำคัญทางวิทยาศาสตร์ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความแตกต่างจริง
ครับผม เลยอยากจะทิ้งท้ายชวนคิดไว้นะครับว่า ถ้าสมมติวันหนึ่งมนุษย์เราต้องไปอยู่ไททันจริงๆแหละครับ ด้วยสภาพแวดล้อมทรัพยากรที่มันต่างจากโลกเราขนาดนี้ วิถีชีวิต สังคม หรือแม้แต่ร่างกายเราในระยะยาวมากๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปจากตอนนี้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ ยังไม่มีคำตอบตอนนี้ แต่การสำรวจไททันต่อไปอาจจะเริ่มบอกใบ้เราได้ในอนาคตนะคะ
ใช่เลยครับ
ถ้าเราไปอยู่บนไททันได้จริง ๆ ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์นะคะ มันจะเป็นยังไง ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยเนอะ แต่เอ๊ะ ความเป็นไปได้มันมีมากน้อยแค่ไหนกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ จากข้อมูล แผนงานปัจจุบันแล้วก็แนวคิดในอนาคต รวมถึงความท้าทายสำคัญสำคัญที่เราต้องเจอด้วยค่ะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า ภาพที่เราคิดคิดกันกับความเป็นจริงตอนนี้ยังค่อนข้างห่างกันอยู่ คือยังไม่มีแผนส่งคนไปนะคะ แต่ว่าก็มีการส่งหุ่นยนต์ไปสำรวจแทน อย่างภารกิจ Dragonfly ของ NASA นี่ก็น่าสนใจมาก เป็นยานคล้ายๆ โดรนยักษ์เลยค่ะ กะว่าจะไปถึงที่นั่นประมาณปี 2024 นู่นเลยค่ะ
ใช่ครับ คือถึงยังไม่ส่งคนไปแต่ไททันนี่น่าสนใจมากทางวิทยาศาสตร์นะครับ ที่นักวิทยาศาสตร์สนใจกันมากก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันมีของเหลวบนพื้นผิว ถึงแม้จะเป็นทะเลสาบมีเทนกับอีเทนเหลว ไม่ใช่น้ำแบบโลกเรานะครับ แล้วก็มีบรรยากาศที่หนาแน่นมาก ส่วนใหญ่เป็นไนโตรเจน คล้ายๆ โลกเรายุคแรก ๆ เลย ซึ่งไอ้บรรยากาศหนาๆนี่แหละครับ มันช่วยป้องกันรังสีจากอวกาศได้ดีกว่าดาวเคราะห์อื่น ๆ หรือดวงจันทร์ที่ไม่มีบรรยากาศอ้อแล้วก็ยังมีข้อมูลที่ชี้ว่าอาจจะมีมหาสมุทรที่เป็นน้ำเหลวๆ ซ่อนอยู่ใต้เปลือกน้ำแข็งหนาๆอีกด้วยนะครับ
โห มีทั้งทะเลสาบมีเทน ทั้งอาจจะมีมหาสมุทรน้ำข้างใต้ น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แต่สภาพข้างบนมันเป็นยังไงนะคะ เห็นว่าสุดขั้วมาก
ครับ สุดขั้วจริง ๆ ครับ อุณหภูมินี่เย็นจัดเลยติดลบไปเกือบ 180 องศาเซลเซียส
โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลย
ครับ แล้วแรงโน้มถ่วงก็น้อยมาก ๆ แค่ประมาณ 14%ของโลกเองครับ หรือประมาณ 1 ใน 7 เท่านั้นเอง ส่วนบรรยากาศถึงจะหนาแต่ก็หายใจไม่ได้นะครับ เป็นไนโตรเจนกับมีเทน และด้วยความที่มันหนาทึบมากเนี่ย แสงอาทิตย์ส่องลงไปถึงพื้นผิวน้อยมาก แค่ 0.1%เองครับ เทียบกับโลก
แปลว่ามันก็จะมืดๆสลัวๆตลอดเวลาเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนช่วงพลบค่ำบนโลกตลอดวันเลย
ฟังดูท้าทายสุดๆเลยนะคะ แล้วถ้ามองไปไกลๆเลยสมมุติว่าเทคโนโลยีก้าวหน้ามากๆ มนุษย์เราจะไปอยู่รอดบนนั้นได้ยังไงคะ ที่พูดถึง Trust Plus ทรัพยากรไฮโดรคาร์บอนเหลวๆ กับน้ำแข็งใต้ดินพวกนี้พอจะเอามาใช้ประโยชน์ได้ไหมคะ
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจครับ พวกไฮโดรคาร์บอนเหลวอย่างมีเทน ก็อาจจะเอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงได้
ส่วนน้ำแข็งที่อยู่ใต้พื้นผิวเนี่ย ก็อาจจะสกัดเอาน้ำมาใช้ หรือว่าแยกออกซิเจนออกมาเพื่อหายใจ หรือทำเชื้อเพลิงจรวดต่อได้ แต่กระบวนการมันคงซับซ้อนน่าดูเลยครับ แล้วก็ต้องใช้พลังงานเยอะมาก ในสภาพแวดล้อมแบบนั้น
อืม ค่ะ พูดถึงพลังงานการเดินทางไปไกลขนาดนั้นก็เรื่องใหญ่เลยนะคะ เห็นว่ามีแนวคิดเรื่องใช้พลังงานนิวเคลียร์เข้ามาช่วย
ถูกต้องครับ มีแนวคิดเรื่อง Nuclear Propulsion หรือระบบขับเคลื่อนด้วยนิวเคลียร์ คือมันให้แรงขับได้ต่อเนื่องนานกว่า แล้วก็สูงกว่าจรวดเคมีที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้ เยอะเลยครับ ซึ่งอันนี้จะช่วยย่นระยะเวลาเดินทางจากโลกไปไททันได้เยอะมากๆเลย อาจจะเหลือแค่ประมาณ150ถึง220 วัน
โห เร็วขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ เมื่อเทียบกับระยะทางขนาดนั้น แล้วมีอีกเรื่องที่ได้ยินมาแล้วแบบว้าวมากเลยค่ะ คือด้วยบรรยากาศที่หนาๆ แต่แรงโน้มถ่วงต่ำๆเนี่ย มีคนคำนวณว่ามนุษย์อาจจะบินได้บนไททัน แค่ติดปีกธรรมดาธรรมดาที่สร้างด้วยเทคโนโลยีตอนนี้เลยนะคะ นี่มันเหมือนฝันเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นความเป็นไปได้ที่น่าทึ่งมาก ลองนึกภาพเรากระโดดเบาๆ แล้วร่อนไปในอากาศได้แบบนกดูสิครับ
สุดยอดเลย
แรงโน้มถ่วงน้อยกว่าเยอะๆ เนี่ย มวลกล้ามเนื้อ มวลกระดูกมันจะลดลงเร็วมากครับ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันด้วยทำให้ทำงานผิดปกติไป
อ๋อ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ถ้าสมมติมีการตั้งถิ่นฐานจริงจัง จนมีเด็กรุ่นใหม่เกิด แล้วก็โตบนไททันล่ะครับ ผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กๆ ในสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำขนาดนั้นเนี่ย เป็นอะไรที่เรายังไม่รู้คำตอบเลย แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ ว่าพวกเขาอาจจะปรับตัวกลับมาใช้ชีวิตในแรงโน้มถ่วงที่สูงกว่าบนโลกได้อีกเลย
นั่นเป็นประเด็นที่น่ากังวลมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ นอกจากเรื่องสุขภาพแล้วยังมีความท้าทายอื่น ๆ อีกไหมคะ
ก็ ระยะทางที่ไกลมากนั่นแหละครับ ยังไงก็เป็นอุปสรรคสำคัญอยู่ดี การส่งเสบียง อะไหล่หรือความช่วยเหลือจากโลก มันจะใช้เวลานานมาก การสื่อสารก็จะ delay เยอะมากๆครับทำให้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือการประสานงานมันยากลำบากไปหมดเลย ซึ่งอันนี้เป็นข้อจำกัดใหญ่เลยครับสำหรับการตั้งถิ่นฐานแบบยั่งยืน
สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ ดูเหมือนว่าไททันจะเป็นโลกที่แบบ ลึกลับน่าค้นหา มีทักษะที่อาจจะใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต แล้วก็มีศักยภาพมาก ๆ ในระยะยาว แต่ว่าการส่งมนุษย์ไปอยู่จริง ๆ เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ต้องรอเทคโนโลยีก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยใช่ไหมคะ การส่งยานสำรวจอย่าง Dragonfly ไปเก็บข้อมูลก่อนเลยสำคัญมาก ๆ เลย
ถูกต้องเลยครับ มันคือการปูทางไปสู่อนาคตจริง ๆ แล้วข้อมูลที่เราจะได้จาก Dragonfly เนี่ย จะช่วยให้เราเข้าใจโลกใบนี้ได้ดีขึ้นมาก ๆ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ในอีกหลายพันล้านปีข้างหน้าโน่นเลย ตอนที่ดวงอาทิตย์ของเราเริ่มขยายตัวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิต มันจะร้อนขึ้น ใหญ่ขึ้น ทีนี้ไททันที่เคยหนาวเย็นมากๆ เนี่ย อาจจะอุ่นขึ้นมาพอนี้ จนมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต ในรูปแบบที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตบนโลกไปเลยก็ได้ใครจะรู้ บางทีนิยามของคำว่าดาวเคราะห์ที่อาศัยอยู่ได้ อาจจะไม่ได้ตายตัวเสมอไป แต่เปลี่ยนไปตามเวลาและบริบทของจักรวาลก็ได้นะครับ
เป็นมุมมองที่เปิดโลกทัศน์มาก ๆ เลยค่ะ ฟังแล้วก็ยิ่งน่าติดตามนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวการสำรวจอวกาศ เรื่องวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งแบบนี้นะคะ อยากจะชวนให้ลองไปติดตามช่องเสียงจากอวกาศ Podcast กันดูค่ะ มีเนื้อหาเจาะลึกเรื่องราวสนุกสนุกตื่นเต้นๆจากทั่วจักรวาลแล้วก็โลกของเราอีกเยอะเลยค่ะ กดไลค์ กดติดตาม หรือ Subscribe ไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดการเดินทางไปสู่ความรู้ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นไปกับพวกเราค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ